สวัสดีครับ อยู่กับผมตีครับ จาก Denza Harmony ศรีนครินทร์นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำกันครับว่าจุดที่ลูกค้าสงสัยระหว่าง Denza D9 ทั้ง สอง รุ่น ระหว่างรุ่น Premium แล้วก็รุ่น Performance เนี่ยราคาต่างกัน เจ็ดแสน บาทเนี่ยเขาต่างอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับผม อย่างแรก นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของไฟ Daylight ด้านหน้านะครับ ไฟ Daylight ด้านหน้าเนี่ยก็ รุ่นท็อปนะครับจะได้ไฟ Daylight ด้านหน้าที่ยาวตั้งแต่ไฟหน้า ยาวลงมาจนถึงด้านล่างนะครับ อย่างที่สองเลยก็คือตัวด้านท้ายของรถครับก็จะได้อักษรนะครับคำว่า เอ ดับเบิลยู ดี นะครับซึ่งแปลว่า All Wheel Drive หรือว่าขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองสำหรับรุ่นที่เป็นพรีเมียมเนี่ยจะมีแค่คำว่า อี วี อยู่ด้านท้ายเท่านั้นนะครับ นี่ก็คือ สิ่งที่มองเห็นด้วยสายตาจากภายนอกนะครับ ทีนี้จุดที่เรามองไม่เห็นเนี่ยนะครับนั่นก็มีอีกหลาย ๆ อย่างนะครับ นั่นก็คือเรื่องของ performance ของรถนั่นเองนะครับ ชื่อรุ่นคือ performance เนี่ยเขาจะได้ในเรื่องของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเป็นอย่างแรกแล้วใช่ไหมครับ อย่างที่สองนั่นก็คือมอเตอร์คู่ครับเขาจะมีกำลังมากกว่า แปลงเป็นแรงม้านะครับสำหรับรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยได้ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้า และก็รุ่นพรีเมียมได้ สามร้อยแปด แรงม้า ส่วนแรงบิดนะครับ รุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อได้ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็รุ่นขับเคลื่อนสองล้อจะได้อยู่ที่ สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ต่อไปครับเรื่องของตัวช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างของรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ย เขาจะเป็นระบบไดซัสซีนะครับ ถ้าพูดง่ายๆให้เข้าใจกันก็คือสามารถปรับรูปแบบของช่วงล่างได้ สอง รูปแบบนะครับ ก็คือโหมด Comfort แล้วก็โหมดสปอร์ตจากนั้นนะครับยังจะสามารถปรับความนุ่มความแข็งของตัวรถได้อีก สาม ระดับ ซึ่งถ้าเป็นรุ่นพรีเมียมนะครับขับเคลื่อนสองล้อจะไม่สามารถปรับในส่วนของช่วงล่างได้นั่นเอง ต่อไปนะครับนั่นก็คือภายในแล้วนะครับ ภายในมีอะไรบ้าง ครับผมก็สำหรับภายในนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่การปรับช่วงล่างที่ผมได้เกริ่นไว้ตั้งแต่แรกนะครับ เกี่ยวกับช่วงล่างไดซัสซีตัวหน้าจอเองเนี่ยนะครับเขาจะมีการปรับได้จากด้านหน้าจอเลยก็คือมี Comfort Sport แล้วก็มีแข็งปานกลางแล้วก็เบานะครับ ซึ่งก็คืออยู่ในชุดนี้นะครับสำหรับตัวช่วงล่าง ทีนี้ภายในเนี่ยที่รุ่นท็อปได้นะครับ ก็จะมีที่กระจกมองหลังนั่นเองนะครับ กระจกมองหลังเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างแรกเลยครับผมคือในรุ่นเริ่มต้นเนี่ยเขาจะตัดแสงนะครับด้วยการใช้ก้านนะครับที่อยู่ด้านล่างเขาจะมีก้านพลาสติกออกมา ส่วนรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อหรือว่า Performance เนี่ยจะเป็นตัดแสงอัตโนมัติมาพร้อมกับอีกหนึ่งฟังก์ชันนั่นก็คือเป็นสตรีมมิ่งนะครับเป็นกล้องตัวที่ห้าที่สามารถกดดู ได้เลยนะครับ ซึ่งกล้องสตรีมมิ่งอันนี้ครับจะสามารถ ปรับนะครับความซูมความใกล้ความไกลของตัวตัวกล้องได้นะครับต่อไปนะครับก็คือสิ่งที่เราได้นั่งกันอยู่นั่นก็คือวัสดุของเบาะนั่นเองนะครับวัสดุของเบาะรุ่นท็อปนะครับจะเป็นหนัง Nappa นะครับสำหรับรุ่นเริ่มต้นเนี่ยเขาจะได้เป็นหนังสังเคราะห์นั่นเองนะครับหลังคาก็จะมีการบุไม่เหมือนกันนะครับสำหรับรุ่นท็อปขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับก็จะเป็นหลังคาหนังกลับนะครับเป็น Alcantara สังเคราะห์ส่วนถ้าเป็นรุ่นพรีเมียมนะครับเดี๋ยวก็จะพาไปดูด้วยนะครับเป็นวัสดุผ้านั่นเองครับผมนะฮะส่วนต่อไปนะครับก็เกี่ยวกับการขับขี่นะครับนั่นก็คือ Eye Sensor นะครับ Eye Sensor เนี่ย จะมีอยู่ที่ด้านบริเวณเสา A นะครับฝั่งที่คนขับนะครับมันจะมีตัวเซ็นเซอร์อยู่ด้านด้านตรงนี้นะครับคอยตรวจจับสายตาเรานะครับว่าเราได้มองถนนหรือเปล่าหรือว่าเราหลับตาไหมเขาก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ช่วยเหลือต่างๆด้วยก็จะอยู่ที่ที่เสาต่อไปก็จะเป็น Head Up Display ครับ Head Up Display ของรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับก็จะมีในเรื่องของการบอกรอบ Adaptive Cruise Control Lane Keeping Guide นะครับในการเลี้ยวของแผนที่นะครับรวมทั้งในส่วนของการล็อกความเร็วต่างๆด้วยนะครับที่จะขึ้นโชว์ด้านหน้านะครับต่อไปครับก็จะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นอีกนั่นก็คือฟังก์ชันของการนวดนั่นเองนะครับฟังก์ชันของการนวดรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยนะครับเขาจะมีการนวดสี่ตำแหน่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างในการนวดนะครับสำหรับการนวดนะครับในรุ่น Performance เนี่ยนะครับก็จะมีการปรับนะครับของความแรงระดับการนวดนั่นเองก็คือได้สามระดับนะครับในหน้าจอเนี่ยจะเขียนว่าเบาสบายแล้วก็แรงนะครับแล้วยังมีในเรื่องของ detail นะครับการนวดนั่นก็คือจะมีในเรื่องของโหมดผ่อนคลายโหมดบรรเทาเป็นคลื่นเป็นจังหวะแล้วก็ยืดกลับกันนะครับสำหรับรุ่นพรีเมียมจะเป็นแค่ on และ off นะฮะแล้วก็จะได้แค่เบาะคู่กลางเท่านั้นสำหรับรุ่น Performance อย่างที่บอกไปครับจะปรับได้นะครับมีการนวดทั้งสี่เบาะเลยซึ่งสามารถปรับจากด้านหลังก็ได้หรือจากหน้าจอก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูการปรับที่หน้าจอกันว่าเขาปรับยังไงบ้างนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับที่จะปรับเบาะที่นั่งนะครับของการนวดเนี่ยนะครับก็คือจะมีโหมดลัดที่หน้าจอรูปรถกดเข้าไปครับผมแล้วก็อย่างแรกครับบางทีมันจะไม่ได้ขึ้นในในโหมดนั้นให้เรากดที่ตกแต่งภายในก่อนนะครับกดที่ตัวรถเราจะมีเห็นฟังก์ชันการนวดครับนี่เลย จะมีรายละเอียดทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งผู้โดยสารตอนหน้า ฝั่งผู้ขับขี่ด้านหลังซ้ายด้านหลังขวากดเปิดครับ ทั้งสี่เบาะสังเกตดีๆนะครับว่าเขาจะมีในเรื่องของความแรงด้วยจะเหมือนกับข้างหลังเลยข้างหลังเขาจะมีคำเป็นภาษาไทยบอกแต่ด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้ครับจะมีขีดขีดทั้งหมดสามขีดในนี้นะอันนี้ก็คือแรงที่สุดนะครับปิด อันนี้หนึ่งขีดเริ่มต้นสองขีดนะครับและสามขีดแล้วก็รูปแบบของการนวดก็จะมีเหมือนด้านหลังครับบรรเทาผ่อนคลายยืดเป็นจังหวะและคลื่นนะครับนั่นก็คือรายละเอียดของเบาะนวดที่มีความแตกต่างกันนะครับยังไม่พอนะครับมันจะมีสิ่งที่เราอ่ะมองไม่เห็นอีกนะครับนั่นก็คือ เรดาร์นะครับเรดาร์เรดาร์อันเนี้ยเขาจะอยู่ที่ที่ตัวรถนะครับเราจะมองไม่เห็นด้วยตาสำหรับรุ่นเริ่มต้นนะครับหรือว่ารุ่นขับเคลื่อนสองล้อจะมีเรดาร์ความแม่นยำสูงสามตำแหน่งนะครับแล้วก็ถ้าเป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อจะมีด้วยกันห้าตำแหน่งโดยเรดาร์จุดเนี้ยครับจะเป็นเรดาร์ช่วยตรวจจับรถนะครับหรือว่าตรวจจับการชนด้านหน้าในมุมอับซึ่งถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะไม่ได้มีฟังก์ชันว่า ตรวจจับในมุมอับนะครับนั่นก็คือสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างรุ่นพรีเมียมนะครับแล้วก็รุ่น Performance สุดท้ายแล้วนะครับก็จะเหลือในเรื่องของการเปิดรถครับสำหรับรุ่นพรีเมียมเนี่ยก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของการที่ไฟ Daylight เนี่ยจะแสดงในการ unlock รถแตกต่างจากรุ่น Performance นะครับสำหรับรุ่นพรีเมียม เปิดแล้วนะครับไฟ Daylight ข้างหน้าจะฉายมาเลยแบบไม่มี step แต่ถ้าเป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ Performance นะครับเขาจะ มี detail นั่นก็คือไล่ตั้งแต่นะครับไฟด้านล่างขึ้นมาไล่จนมาถึงไฟในโคมนะครับเป็นเส้นๆขึ้นมาก็จะโดดเด่นกว่านั่นเองอ่าแล้วก็เดี๋ยวจะมีด้านหลังสุดท้ายแล้วนะครับด้านหลังเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับระหว่างว่ารุ่น Performance กับรุ่น Premium เนี่ย เวลาที่เราปลดล็อกด้านท้ายเนี่ยไฟเขาจะแสดงยังไง นี่ครับเป็นแบบนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับนี่ก็คือความแตกต่างที่ลูกค้าหลายๆท่านนะครับสงสัยมาตลอดครับว่ารถสองรุ่นที่ราคาต่างกันถึง เจ็ดแสน บาทเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงยังไงบ้างนะครับก็สุดท้ายแล้วครับถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจที่จะทดลองขับหรือชมรถตัวจริงนะครับสามารถติดต่อกับตีได้เลยที่โชว์รูม Denza สาขาศรีนครินทร์นะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม หก ห้า ห้า หก หนึ่ง สอง หรือว่า ไอ ดี ไลน์ นะครับ วี ไอ แซด แซด เอ อาร์ ดี แล้วก็เลขแปดครับหรือ Member ไลน์ ขึ้นเลยครับผมขอบคุณมากครับ